Wisdom Lady.
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะต้อน
ค่ะ
ะ
รับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Wisdom Lady ค่ะ
Wisdom Lady ค่ะ
เรากลับมาพบกันเป็นประจำกับเราทั้งสามคนนะคะอ๋อยอังคนางค่ะ
แนทเอวิตราค่ะ
หยกรินรดาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะแต่ละคนก็เตรียมแต่ละเรื่องมาฝากกันเด็ดๆไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดมาก เป็นข่าวนะคะใน Daily Daily Mail ของอังกฤษนะคะเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมีการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ละเมอ
ค่ะ
เคยละเมอไหมคะ
อืม
ละเมอก็คงไม่รู้อะค่ะว่าละเมอ
ไม่รู้ตัวไง ถ้าเราละเมอก็คงไม่รู้ตัว
แต่มีคนคนเคยบอกไหมว่าเราละเมอ หรือเราเคยมารู้สึกได้ว่าอ้าวเมื่อคืนฉันละเมอ
อาจจะมีอย่างนี้ละเมอส่งข้อความหาหนุ่มโดยไม่รู้ตัว โอ้อุ๊ยฉันทำอะไรอย่างนั้นไปได้ยังไงอะไรอย่างนี้
<laughs>
เออ
อืม
ถ้าจะละเมอแล้วมีคนรู้แสดงว่ามีคนนอนด้วย
อ่า
เอ
แน่
อ ก็เลยตอบไม่ได้ใช่ไหม
ทีนี้ยังยังไม่รู้ไงว่าละเมอหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าละเมอส่งข้อความแบบที่แนทบอกเนี่ย
ค่ะ
อันนี้อาการอาจจะใกล้เคียง
อาจจะไม่ได้ละเมอ อาจจะเรียกเว่นเวอร์
อาจจะเหมือนผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาละเมอมาทำกับข้าว
โอ้โห
ค่ะ
ทุกคืนนะคะคุณผู้ชม
ยังไงเออ มีประโยชน์เหมือนกันนะ
ไม่ดีแล้วล่ะพี่ว่า
คงจะอ้วนนะพี่แนท
แล้วคือไม่ใช่แค่ละเมอทำกับข้าว
จริงเหรอ
เขาละเมออย่างอื่นด้วย ซึ่งน่ากลัวมาก เดี๋ยวมาติดตามกัน
อ่า ค่ะ
ค่ะ ส่วนในช่วง Lady Beauty วันนี้นะคะมีเรื่องของการเลือกเครื่องสำอางสำหรับคนแพ้ง่ายมาฝากกันค่ะ
อืมน่าน่าสนใจและเป็นประโยชน์มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับช่วงของแนทนะคะ Lady Fashion นะคะ มาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแน่ๆ
นั่นคือ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสีสัน
เอาเหวี่ยงโชว์ อันนั้นคืออะไร
ทรงหรืออะไร อ่ะอันนี้ <laughs> นี่คือ
จะบอกว่าอะไร
สีม่วง
อะไร ส
สีใช่ไหมีสี
สี อ่ะนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแน่นอนในช่วง
ค่ะ
Lady Fashion ค่ะ
ค่ะนะคะละมาเริ่มต้น Lady News นะคะ วันนี้พูดถึงการละเมอนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวไปก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะ เพราะขนาดเรายังรู้เลยนะคะ ก็ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์
อืม
Daily Mail ของอังกฤษนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่อว่าเลสลี่คูแซกนะคะ เป็นชาวอังกฤษวัย ห้าสิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
ต้องเผชิญกับโรคประหลาดก็คือว่านอนละเมอทุกคืนนะคะ แล้วในแต่ละคืนการละเมอของเธอก็คือว่าลุกขึ้นมาทำกับข้าวนะคะ แล้วก็กินด้วยนะ คือไม่ใช่ทำเสร็จแล้วกลับไปนอนนะ
อืม
คือทำแล้วก็กินเรียบร้อยเลยนะคะ สองพันห้าร้อย แคลอรี่ทุกคืน
หรือว่าเขา
โดยไม่รู้ตัว
เขาอาจจะหิวหรือเปล่า
ตอนกลางวันน่ะเหรอแล้วเก็บไปฝัน
เออหิวกลางคืนนี่แหละ ร่างกายมันน้ำย่อยออกมาท้องร้องก็เลยลุกขึ้นมาทำอาหาร
เออ แต่ว่าเขาเป็นโรคแล้วล่ะนะ เพราะว่าเป็นแบบนี้ทุก
อืม
ค่ะ
คืนนะคะ ก็ปรากฏว่าหลังจากไปตรวจนะคะ เธอมีความผิดปกติทางการนอนที่เกี่ยวข้องกับการกิน เรียกว่า Nocturnal Sleep Related Eating Disorder นะคะ เอ็น เอส อาร์ อี ดี นี่คือชื่อโรคของเขา
ชื่อโรคเหรอคะ
เป็นความผิดปกติเกี่ยวกับการนอนและเกี่ยวข้องกับการกินนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม
ทำให้เธอจะต้องนอนละเมอแล้วก็ตื่นมาทานอาหารทุกคืน กว่าจะรู้ตัวอีกทีว่ากินอะไรเข้าไปบ้าง เขาก็บอกว่ารู้ตัวอีกทีเช้าของอีกวันหนึ่ง แล้วที่รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะ เห็นเศษอาหารที่ตัวเองกินเมื่อคืน
อื ม
จานเจินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยอยู่ตามพื้น
ค่ะ
ก็เลยรู้ว่าอ้าว
ค่ะ
ฉันกินเข้าไปเหรอเนี่ยนะมารู้แบบนี้ทุกเช้าเลยนะคะ
อืม
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่อาการที่ตื่นมาทานที่บอกว่าละเมออย่างเดียวนะ แต่ว่าบางครั้งไปกินอะไรที่มันไม่ใช่อาหาร
<chuckles>
อ้าว
เช่นกินสีเข้าไปด้วย
โอ้ น่ากลัวจังเลยอะ
กินวาสลีนเข้าไปด้วยนะ
อืม
หรือแม้กระทั่งผงซักฟอกก็กิน
กินเข้าไปด้วยเหรอคะ?
ก็กินเข้าไป แต่ก็คือ
อันนี้อันนี้คือใครเป็นคนบอกอะคะมีแฟนสามี
ตัวเธอเนี่ยแหละ ก็ตื่นขึ้นมาเห็นหรือว่า
เห็นจากร่องรอย
โอ้โฮ
บางทีเนี่ยก็คงจะเป็นเยอะจนถึงขั้นแบบต้องไปโรงพยาบาลในตอนที่รู้สึกตัวเนี่ยนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็ผลก็คือว่าโอเค เธอก็ยังปลอดภัยดีอยู่ แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ตามมา
ไม่รู้ว่าอะไรยังไงบ้าง
น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นเยอะ
อา
อ๋อเพราะละเมอทำกับข้าว
มาก แล้วก็
แล้วละเมอทานเข้าไปด้วย
หาวิธีการในการรักษาตัวเองว่าเออทำยังไงดีมันเป็นโรคที่ทรมาน
ค่ะ
ก็เลยแบบไหนๆมันควบคุมตอนกลางคืนไม่ได้ เธอก็เลยควบคุมตอนกลางวัน ด้วยการที่จะพยายามทานผักผลไม้ตอนกลางวัน
ค่ะ
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวตอนนอนน่ะ
ก็ต้องกินอีก
ต้องลุกขึ้นมากินแล้วควบคุมการกินไม่ได้คิดดูไปกินสีกินผงซักฟอกอย่างเงี้ยดีว่าแบบถ้ากินไปเยอะๆนี่ก็
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตได้นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะคุณหมอนะคะทางการแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการละเมอเนี่ยเป็นลักษณะของโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ
สามารถที่จะบำบัดได้แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าเออละเมอปกติ แต่อย่างเงี้ยอย่างผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันไม่ปกติแล้วเพราะว่ามันเป็นอันตราย
อื ม ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณหมอเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมีหลายคนนะที่มีอาการละเมอที่ถึงขั้นต้องรักษาแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างเช่นละเมอแล้วไปทำร้ายคนอื่นไม่รู้ตัวหรือมีแบบนี้ด้วยละเมอแล้วไปมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
อืม โอ้อันนี้ข้ออ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็มี
<chuckles>
หรือว่าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าคุณเป็นถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องอยู่ในการดูแลของ
ค่ะ
อืม
แพทย์นะคะเพราะว่าถือว่านอนละเมอรุนแรงขนาดนี้ก็ควรที่จะต้องรักษาแล้วก็ดูแลสุขอนามัยในการนอนเขาบอกว่าหลายอย่างหลายหลายอย่างจากการละเมอเนี่ยอาจจะเกิดปัญหามาจากการนอนก็เป็นไปได้เหมือนกันการนอนมีหลายชนิดเช่นปัญหานอนไม่หลับนอนแล้วผวาตอนกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เคยเป็นพี่เคยเป็นตอน
เป็นเป็น
สะดุ้งใช่เปล่าคะ
นอนตอนกลางวันเนี่ยแหละแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้ตึ๊ดขึ้นมาแบบ
ค่ะ ผวา
อืมๆ
ตกใจอ่าอย่างเงี้ยนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นเยอะนะคะอาจจะทำให้การนอนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเจ็
อืม
ค่ะ
ตแลกก็เป็นปัญหาในการนอนเหมือนกันหรือว่า
ค่ะ
อืม
นอนกัดฟัน
อืมหยกเคยเห็นคน
อืม
เคยได้ยินไหมคนนอน
นอนกัดฟันค่ะ
เป็น
กัดฟัน
ไปกับเพื่อนแล้วแบบเหมือนไปแคมป์กันไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนนอนกัดฟันการ
ไงคะ?
อืม
กัดฟันพี่อ๋อยพี่นัทเคยเห็นไหมมันไม่ใช่
เขากัดแบบ
อืมคือมันเรียกการเคี้ยวฟันเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
ยังไงคะ?
มันกรวบกรับกรวบกรับกรวบกรับอย่างนี้เลยอะ
ซึ่งจะทำให้กรามใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งมันคือกัดชนิดที่ว่าบางคนเป็นรุนแรงมากถึงขนาดหยกคิดว่านี่ตื่นมาฟันไม่ร่วงเหรอ
ค่ะ เออ
คือไม่ได้กัดอึดอัดอึดอัดอย่างนี้นะคะคือแบบกรวบ
อืม
เบียดเลยอ่ะ
กรับกรวบเคี้ยวเหมือนเคี้ยวกระดูกอ่อน
เออเออเออ
อ
เลยอะ
เออ
รุนืแรงมากอะค่ะ
ม
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามีอาการผิดปกติพวกนี้เนี่ยก็คือจะต้องดูแล
อืมค่ะ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายเรานิดหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าเออเราเป็นคนนอนหลับยาก
ค่ะ
ก็พยายามที่จะฝึกการนอนให้มัน
ค่ะ
เร็วขึ้น จะได้นอนเพราะกว่าจะหลับบางคนหลับยากไง
เราก็เคย เคยเห็นนะคนที่มีปัญหาเครียดมากๆ
อืม
เครียดมากถึงบอกนะคะว่าละเมอเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตเวชใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เคยมีคนรู้จักเลยที่ว่าเครียดนอนไม่หลับมีปัญหากลุ้มใจมากๆก็เลยกินยานอนหลับพวกซาแนก
ก็ติดอะสิเออ
ใช่ไหมแล้วบางทีถ้ากินสะสมมากๆเนี่ยบางทีมันไปกดประสาทไม่สนิทค่ะทำให้ลุกขึ้นมาละเมอละเมอเนี่ยแบบน่ากลัวนะบางทีก็คือพูดคุยอะไรกับเราเป็นเรื่องเป็นราวลุกขึ้นมาร่ายรำอะไรเงี้ยแต่ตื่นขึ้นมา
อ๋อเหรอ ตื่นตาโตด้วยนะ ไม่ได้หลับตาใช่ไหมโอ้โห
ลืมตาด้วย คนรอบข้างก็จะไม่รู้ว่าเขาละเมอ ก็คิดว่าเขาตื่นปกติแต่เขาพูดจาอะไรบางอย่างเนี่ย
เออเออเออ
หรือว่าบางคนค่ะเออละเมอแล้วก็ไปหยิบม่งหยิบมีดมาทำร้ายตัวเอง
อืม
หรือบางคนก็กระโดดตึกก็เป็นไปได้เขาถึงบอกว่าไอ้พวกยานอนหลับเนี่ยบางทีหมอเขาถึงต้องเอ่อควบคุมอย่าง
เออ
ให้แพทย์สั่งเท่านั้น
ละเอียดนิดนึง นะคะ ห้ามไปกินเองเพราะว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงที่ตามมาแบบนี้นั่นเองนะ
อืม ค่ะ
อืม นะคะ
คะ
เพราะฉะนั้นก็นอกจากดูแลร่างกายแล้ว ถ้ารู้สึกว่าตัวเองผิดปกติเยอะๆ อย่างเคสที่แบบลุกขึ้นมาทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยไปหาคุณหมอดีกว่า
อาพบจิตแพทย์ดีกว่า เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความเครียดบางอย่างที่เราไม่รู้ตัวหรือเราไม่อยากจะยอมรับ
ใช่ อืม
ก็ต้องไปพูดคุยกันว่าจริงๆแล้วเรามีความเครียดอะไร
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเนี่ยหลับแล้วมันกังวลลุกขึ้นมาละเมอนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
อา
ใช่
เคยมีนะดาราในเมืองไทยเนี่ยแหละที่เอ่อกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวเองมากพยายามลดความอ้วนมากๆเลยกินยาลดความอ้วนก็แล้วทุกวิถีทางก็แล้วกลางคืนค่ะฝันว่าตัวเองแบบอื้อฮือได้กินของเอร็ดอร่อย
อืม
อ
มากเต็มไปหมดื
ม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาอาหารเต็มโต๊ะกำลังนั่งกินอยู่ในเวลาแบบ
อ้าว
ตีสองตีสาม
เออ
อย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องที่
มันต้องกินอาหารแล้ว
หมกมุ่น แล้วก็แบบคร่ำเครียดกับมันมากในช่วง
ใช่
อืม
เวลากลางวัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริง ๆ การหาหมอจิตเภทเนี่ย เอ๊ย จิต เวช
จิตเวช
จิตเวชเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นทางเลือกตัวหนึ่งแหละที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่น่าจะช่วยได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากไปหาหมอจิตเวช
คิดว่า
อืม
เพราะเออ
ไอ้การไปหาเอ่อจิตแพทย์เนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นเราเป็นบ้าหรือเปล่า
ค่ะ เป็นบ้า
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่จริงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเอ่อ
ใช่ อืม
ไปปรึกษาเลยอะ
หมอจิตวิทยาพวกเนี้ยจะเรียกว่ามีความสำคัญมากๆบางทีฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆเขาก็หาหมอกันแล้วบางที
ค่ะ อืม
อืม
ทำงานเหนื่อยแล้วก็เครียดแล้วรู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตเขาก็หาหมอกันแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆก็ได้ไปพูดคุย แล้วก็จะได้ทำให้เราเนี่ยไม่มีโรคสะสมอยู่ใน
ค่ะ
อืม
ร่างกายด้วย อย่าคิดว่าเรื่องของการละเมอเป็นเรื่องที่ปกติคนอื่นเขาก็เป็นการละเมอบ่อยๆ ผิดสังเกตก็ควรที่จะไปพบคุณหมอนะคะ
อืม นะคะ เป็นโรคที่
ไม่อยากเกิดเนาะ
น่ากลัวจริง ๆ ไม่
อื
เออ
อยากให้เกิดกับตัวเลย แล้วจริง
ม
ๆ ก็ไม่รู้ว่า จริง ๆ ละเมอหรือเปล่า
<chuckles>
เอาละค่ะ ในช่วงหน้านะคะ วันนี้มีวิธีการเลือกเครื่องสำอางสำหรับคนแพ้ง่ายมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
รวมถึงวิธีการทดสอบการแพ้เครื่องสำอางด้วยนะคะ ถ้าจะแต่งหน้าเราจะต้องแพ้ product ทีหลังเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องไม่ดี
อืม
ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
Wisdom Lady. Wisdom Lady.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Wisdom Lady ค่ะ ช่วงนี้ Lady Beauty นะคะ เรื่องของเครื่องสำอางก็ยังเป็นเรื่องที่สาวๆ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยยังให้ความสำคัญอยู่
ค่ะ
จะแต่ออกจากบ้านทีก็ต้องแต่งหน้านิดนึงทาปากนิด
อืม
บางคนก็แต่งไม่นิดนะ
นึง
แต่งเยอะก็มี
<laughs> บางคนก็ไม่นิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแพ้เครื่องสำอางขึ้นมาแย่เลยใช่ไหมคะพี่อ๋อยพี่นัทบางคนเนี่ยอยากแต่งหน้าใจจะขาด
อืม
แต่ติดว่าตัวเองขี้แพ้
อืม
อืม
เป็นคนขี้แพ้แบบ
ไม่ชนะอะไรเลย
ไม่ ไม่ชนะอะไรเลย แพ้เครื่องสำอางแพ้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สวยขึ้นทำให้สวยน้อยลง
อา ค่ะ <chuckles>
อะไรพวกนี้
พี่เคย พี่เคยแพ้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็นึกว่า โอ้โฮ blush on ยี่ห้อนี้เนี่ยมันดีจริง ๆ เลย ปัดตั้งแต่เช้าแล้ว
แดง
ตกเย็นก็ยังคงแดงอยู่ ปรากฏเปล่าไม่ใช่ บวม
โอ
อ้าว เหรอคะ
แล้วก็เป็นผื่น
้ย
โอ้โฮ ฟังแล้ว
ยังเราเอา
มารู้ตอนล้างหน้าอีกวันหนึ่ง
น่ากลัว
ยังแดงอยู่
เอ๊ะปัด blush on ดีจริง ๆ เลย เออ ดูมีเลือดฝาดตลอดเวลา
<chuckles>
อีกวันต้องไปหาหมอ
ผิวเหอขึ้น มา
ยังแดงอยู่ <chuckles> อ่ะแต่แต่ไม่แสบไม่คันอะไรใช่ไหมคะ
ยังแดงอยู่ภูมิใจใหญ่เลย ไม่แสบไม่คัน ก็ค่อย ๆ เห่อมาเรื่อยๆถ้าเราปล่อยไว้อีกวันหนึ่งไม่แน่นะ
อันนั้นก็ยังดีที่ไม่แสบ
อาจ อาจจะคันก็ได้
อืมพี่อ๋อยต้องไปทดสอบใหม่นะคะ
อืม
โดยการทาแล้วไม่ล้างหน้านอนเลย
<chuckles> <chuckles>
วันรุ่งขึ้นอาจจะแสบๆคันๆ
เออ
นะคะ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมี เอ่อ product หรือว่าผลิตภัณฑ์บางตัวที่จะมาแนะนำกันนะคะ เป็นประเภทของผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นคนขี้แพ้
ค่ะ
แพ้ง่าย แพ้เครื่องสำอางนะคะ อย่างแรกเลยมาดูกันนะคะ ก็คือเครื่องสำอางที่เขาเขียนว่า mineral
อืม
หรือแร่ธาตุนะคะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ เอ่อ จะมีแป้งเป็น powder แป้ง เอ่อ แป้งฝุ่นสำหรับแต่งหน้าเนี่ยค่ะ แต่เป็นสูตร mineral พวกนี้ค่ะจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ สูตรสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางที่ไวต่อสารเคมีทั้งหลายเพราะว่าจะมีการแทรกพวกแร่ธาตุพวก
อืม
mineral เนี่ยเข้าไป
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะลดพวกพาราเบน หรือสารที่ก่อให้เกิดอันตราย แล้วก็ลดพวกวัตถุกันเสีย
อ
อ
เพราะฉะ
ืม
ืม
นั้นเนี่ย เอ่อ เครื่องสำอางพวกนี้ก็จะมีอายุการเก็บสั้นกว่าเครื่องสำอางที่มี เอ่อ ที่เขียนว่า preservative ก็คือเครื่อง เอ่อ สารกันเสียนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ
พูดง่ายๆ ว่าซื้อมาแล้วต้องรีบใช้ให้หมดโดยเร็ว
รีบใช้ให้หมด เอ่อ ส่วนมากก็จะเป็นตลับไม่ใหญ่มากนะคะแป้งฝุ่นเนี่ยปกติแล้วถ้าเราซื้อมาเป็นกล่องใหญ่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วไปแบบ mineral เนี่ยอาจจะเล็กลงหน่อย
อืม
นะคะเพราะว่ามีอายุการเก็บสั้นกว่านะคะเครื่อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
สำอาง mineral อย่างที่สองค่ะ ให้ทดสอบก่อนสวย
ค่ะ
ทดสอบก่อนสวยก็คือขึ้นชื่อว่าผิวเนี่ยบอบบางแพ้ง่ายแล้วเวลาใช้อะไรก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
แล้วก็ต้องมีการทดสอบก่อนด้วยการทดสอบโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแป้ง ครีม โลชั่น หรือแม้แต่ครีมย้อมผม
อืม
หรืออะไรก็ตามที่เป็นเคมีที่จะมาแต่งเติมความสวยเนี่ยนะคะ ก็ให้ทดสอบจากบริเวณผิวอ่อนแอ เช่นหลังหู
โอ้โฮ
ค่ะ
อ่าหรือ
ทาแป้งหลังหูอะ
อืม เออ
พยายามมาก
<laughs> หลังหูหรือท้องแขนนะคะ ช่วงท้องแขน
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดทดสอบความแพ้นะคะว่าถ้าเกิดว่าผ่านไป
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วจุดที่เราทำการทดสอบผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีอาการบัสออนแดงจัง
เออ
<laughs> แดงทั้ง
แต่พี่เดา
ผื่น
วัน
ว่ามันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย
ขึ้นคัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไป นอนต่างจังหวัดแล้ว
อ
อืม
คิดว่าเป็นืน้ำเพราะว่าตอนซื้อได้ลองแล้ว
ม
ค่ะ
มันไม่แพ้ไง
อ๋อ
อืม
อืม
ลองไปมี
คือหมายถึงว่าลองที่แขน
ลองที่แขนแล้ว
กลับมาบ้านก็ไม่ได้แพ้อ๋อ
ก็ไม่ได้แพ้อะไรเออ
ค่ะ
พกไปที่อื่นไปต่างจังหวัดแล้วไม่รู้ว่าผสมกันว่าเราล้างหน้ากับน้ำที่มันไม่
อืม
อือ ๆ ๆ
โอเคหรือเปล่ามันถึงแดงขนาดนั้น
<chuckles> อยากจะเห็นจริง ๆ เลย
<laughs>
Blush on ชั้นดีของพี่อ๋อยนะคะ
เออ
ก็ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีการแพ้ ก็ผลิตภัณฑ์นั้นเหมาะกับผิวคุณ
ค่ะ
ค่อยวิ่งกลับไปซื้อที่เคาน์เตอร์ <chuckles>
แล้ว <chuckles> ค่อยวิ่งกลับไปซื้อนะคะ อย่างที่ สาม ก็คือสังเกตต้นเหตุของอาการแพ้อย่างที่พี่หอยบอกว่า
ค่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ผลิตภัณฑ์ มา
อืม
น้ำล้างหน้าสกปรก
น้ำใช่นะคะถ้าเกิดรู้เหตุผล
อะไรแบบนี้นะคะ
เอ่อ ต้นเหตุของอาการแพ้ที่เกิดกับผิวหนังของเราได้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ เราจะได้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์นั้น หรือหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นๆ อย่างเช่นถ้าแพ้น้ำก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้อะไรดีคะ
ค่ะ
น้ำ
อ๋อ
ถ้าเกิดเออ
ขวดล้างหน้า
<chuckles>
ใช่
น้ำ
อ่า
ใช่น้ำขวด
อืม
ใช้น้ำขวดล้างหน้านะคะ
ล้างหน้าเนี่ยแหละอืม
เอ่อ แล้วก็ให้จดจำสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางชนิดนั้น สมมุติว่าคุณผู้ชมแพ้
ค่ะ
อ่า แป้งฝุ่น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ลองดูข้างขวดว่าแป้งฝุ่นชนิดนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนไปใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่น แล้วดูว่า
อืม
อืม
เอ่อ มีความแตกต่างในผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ เอ่อ ตัวใหม่ไม่มี ตัวเก่ามี
อืม
แล้วเราแพ้ตัวเก่า นั่นหมายความ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงในการที่แพ้ตัวนั้นนั่นเองของตัวเก่า
อืม
บางทีอาจจะไม่ได้แพ้เครื่องสำอางนะ เคยมีเพื่อนค่ะ เอ่อ อยู่ ๆ ก็ผื่นขึ้นเป็นตุ่มคันคะเยอไปทั้งหน้าเลย
อืม
ค่ะ
ไม่ได้แพ้เครื่องสำอาง แพ้ผ้าขนหนูที่เช็ดหน้า
อืม
อ๋อ
โอ้โฮ ฟังดูแล้วแบบ เนี่ยบทจะ
อย่างนี้จะเช็ดกับ
<chuckles>
แพ้
อะไรล่ะเนี่ย
ใช่ไหม หรือไม่ก็บางทีผ้าขนหนูอาจจะแบบเป็นอะไรที่มันมีฝุ่นเยอะ
อืม
มันเข้าไปซึมซับอยู่ในนั้นง่ายอาจจะ
อาจจะชื้นอาจจะไม่สะอาด
อาอาจจะวางทิ้งไว้ แล้วบางทีฝุ่นมันอมเข้าไปในนั้นได้เยอะ
ก็
ก็ต้องเปลี่ยนวัตถุดิบที่จะใช้
อืม
อืม
ในการเช็ดหน้าด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างผ้าเนี่ย อย่างพี่อ๋อย พี่แนทพูดเรื่องผ้าขนหนูมาก็ดีเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ผ้าเช็ดหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก หนึ่ง อาทิตย์ผ่านไปยังไม่เปลี่ยน
เออ จริงเหรอ?
อืม
เออ จริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนทุกๆวัน
เปลี่ยนทุกอาทิตย์
หรือเปลี่ยนทุกๆสามวัน เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราเช็ดหน้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เซลล์ผิวหนังเราเนี่ยมันก็จะต้องหลุดติดไปด้วย
อื
อืม
ความชื้นจากน้ำที่เราล้างหน้าก็จะต้องเก็บสะสมอยู่ในนั้น
ม
บางคนผึ่งในห้อง
ค่ะ
เออหรือ
อืม
อ่า
ไม่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ได้ซักบ่อยๆ
ค่ะ
ก็ควรที่จะไปตากให้มันโดนความร้อนโดนแดดโดนอะไรสักนิด
ใช่โดนความร้อน
ค่ะ
หนึ่ง
ความชื้นนี่ตัวดีเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ อย่างที่สามเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้สังเกตต้นเหตุอาการแพ้ เอ่อ โดยเฉพาะเครื่องสำอางนะคะ ที่มีส่วนผสมของสาร เอส แอล เอส นะคะ ไม่ใช่รถ Mercedes นะคะ เอส แอล เอส เอส แอล เอส คือ โซเดียม ลอรีนซัลเฟต นะคะ แล้วก็พวกวัตถุกันเสียและน้ำหอม พวกนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆที่จะทำให้คุณผู้หญิงแพ้เครื่องสำอางกันนะคะแล้วก็อย่างที่สี่ให้เลือกเครื่องสำอางประเภท
อา อืม
hypoallergenic
คืออะไรอะ
คือ
อ่า hypo คือต่ำ ถ้า hyper คือสูง
ค่ะ
allergic allergenic ก็คือ allergy คือการแพ้
อ๋
ค่ะ
hypoallergenic คือเครื่องสำอางที่มีการแพ้ต่ำ
อ
อ
อา
นั่นเองนะคะเป็น
ืม
มีหลายยี่ห้อนะ
หลายยี่ห้อนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องสำอางเด็ก เออไม่ใช่เครื่องสำอางเด็กผลิตภัณฑ์เด็กแป้งหรือว่าแชมพูพวกนี้ค่ะเขาจะต้องควบคุมพิเศษก็จะต้องมีการเขียน
อืม ค่ะ
hypoallergenic นั่นก็หมายความว่าเด็กใช้แล้วมีอัตราการแพ้ต่ำ
อืม ค่ะ
นะคะเครื่องสำอางแบบนี้นะคะถูกทดสอบมาในระดับหนึ่งแล้วว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นเครื่องสำอางที่เหมาะกับสาวที่ไวต่อสารเคมีมากๆแต่ว่าก็ไม่ควรวางใจ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงแม้จะ hypo แต่มันไม่ใช่
อืม
non เลยไม่ใช่ไม่มีเลยมัน
อืม
อืม
hypo คือมันแค่ต่ำเพราะฉะนั้นก็ให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนด้วย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
อย่างที่ห้าเมินเครื่องสำอางเก่าเก็บเสียดายไง
เสียดาย อะไรอย่างเงี้ยทิ้ง
ดิฉันว่าผู้หญิงหลาย
บางคน
ไปเลย
คน
เสียดายไง
ผู้หญิงหลายคนเป็นแบบนั้นนะ แป้งเนี่ยโอเค มันต้องทาทุกวัน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหากับแป้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกลิปสติก
ค่ะ
blush on อายแชโดว์เนี่ย
อืม
คือขอโทษนะ ไอ้ palette หนึ่งเนี่ย
อา
ใช้ไปชาติหนึ่งก็ไม่หมดนะ เอาจริงๆ
ใช่
และ
ใช่
<chuckles>
บางคนก็ซื้อมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ของเก่าอุ๊ยสีนี้ก็สวยนะ ทิ้งไม่ได้ อันใหม่ก็มา
ก็มันก็ยังใช้อยู่ ยังใช้ได้อีก
ก็แต้มไปเรื่อยๆ
ก็เก็บไว้
ค่ะ
หารู้ไหม
หมดอายุใช
หมดอายุไปแล้วอืม
อื่
สักประมาณสาม
ม
สามถึงห้า ปีเนี่ยบางอย่างหมดอายุนะคะอืม
ค่ะ นะคะก็
ดังนั้นนะคะ ต่อไปนี้เราซื้อลิปสติกมาแท่งหนึ่งเนี่ย เราควรจะมาฝานแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งกันใช้
โอ้โห แล้วแบ่ง เออ เป็นไอเดียที่ดี
ใส่ตลับเล็ก ๆ แบ่งกันใช้
เออๆแล้วซื้อตลับตลับ
พี่เห็นด้วยแต่พี่เป็นคนใช้ลิปสติกแบบหมดเลยนะ
เออ หมดเลย <chuckles>
อ๋อ
ปากใหญ่
ไม่ยอมแบ่ง
ไม่ <laughs> ประเด็นคือไม่
งกนี่
เป็น
ไม่
ยอมแบ่ง
เป็นคนปากใหญ่
ยอมแบ่ง
ไม่
พื้นที่เยอะ
พี่นัทหันมาไม่ยอมแบ่งนั่นเอง
<chuckles> งกนี่ <chuckles>
<laughs> จะบอกว่าไม่แบ่งเพื่อน
เออ เพื่อน
<laughs> นะคะก็อย่าเสียดายนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะถ้าเกิดหมดอายุแล้วควรจะทิ้งนะคะไม่ควรใช้ต่อมันจะก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
อืม
อย่างที่หกค่ะดูฉลากก่อนใช้นะคะบางฉลากของเครื่องสำอางบางประเภทเนี่ยก็จะมีฉลากบอกส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ซับซ้อนให้เอ่อเช่นบอกหมวดประกอบเป็นหมวดใหญ่ๆซึ่งก็จะมี สองสาม ชนิดอยู่ในนั้นนะคะถูกซ่อนเอาไว้ที่เราอาจจะไม่รู้
ค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่คิดว่าเราแพ้ตัวนี้แต่ว่าตัวที่เรารู้สึกว่าดอกจันนี่แหละตัวดีเลยนะคะ
อื ม อ๋ออ
อืม
เพืราะว่านั่นคือสารควบคุมพิเศษ
ม ค่ะเออ
นั่นเองนะคะอย่างสุดท้ายเลือกเครื่องสำอางที่ตัวเองมั่นใจดีกว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะต้องไปออกงานวันนี้อย่าถอยเครื่องสำอางใหม่ใช้วันนี้
อ๋อ
อาจ
อื
เหรอ
จะไปหน้าบวมเห่อแดงกลางงานได้นะคะ
ม
เออ
คุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ควรจะเลือกเครื่องสำอางที่เรามั่นใจแล้วเราเคยใช้ว่าไม่แพ้อย่างบางคนเนี่ยอ๋อวันนี้ฉันจะไปงานแบบเอ่อ
ค่ะ
งานสำคัญ
สำคัญน่ะ
งานสำคัญฮอตฮอตหน่อยวันนี้ฉันจะต้องถอยเครื่องสำอางมาลิปสติกแท่งใหม่
เลยจะสวยเต็มที่
เดี๋ยวฉันกะทาวันนี้เจิดเลย
อืมปากบวมกลางงานเลย
ปรากฏดับทันที
ปากบวมดับทันทีปาก
เพราะปากเจ๋อเข้ามา
เออเออ
เจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสำอางเครื่องสำอางอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเวลาจะต้องออกงานสำคัญเอ่อรองเท้า
ค่ะ
ก็จำเป็น
หรือใช่คืออย่าวันนี้จะออกงานเช้านี้ไปถอยรองเท้าคู่ใหม่
อืม กัด <chuckles>
กัดขึ้นมาไม่คุ้มกันเดินไม่สวยนะคะเพราะ
อืมหน้าหงิกเลย
ค่ะ
ชุดสวยแต่หน้าหงิกเลย
อืม
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเครื่องสำอางที่
<chuckles>
ค่ะ
มั่นใจที่เคยใช้แล้วมั่นใจดีกว่าอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเจ็ดอย่างที่เอามาฝากกัน
อืมแล้วก็ ค่ะ แล้วหลายๆคนนะ
อืม
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าคุณสาวๆเนี่ยมีทางเลือกเครื่องสำอางขายตามท้องตลาด
ใน
เยอะมาก
อืม
Instagram ก็มี
ค่ะ
และบางคนต้องเลือกดีๆนะคะบางอย่างนั้นอาจจะไม่ได้ผ่านคุณภาพไม่ได้มีการันตี
นะคะ
ค่ะ
มาตรฐานอะไรใช้ไปเนี่ยอาจจะเสียโฉมได้เหมือนกันอืม
ใช่ของก๊อปของปลอมเยอะแพ็กเกจเหมือนกัน
ค่ะใช่
แต่ข้างในปรอทตะกั่วเยอะก็มี
เออถูก
อื
นะคะก็ให้
ต้องค่ะ
ม
ฝากสาวๆไว้ระวังกันนิดหนึ่งด้วย
ค่ะ
แหม นะ ฟังดูแล้วรู้สึกว่า เราจะต้องใช้สติในการเลือกเครื่องสำอางมากๆนะ
<chuckles>
ค่ะ
คะช่วงหน้าค่ะมีเรื่องของแฟชั่นมาอัปเดตกันที่กำลังมาแน่ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
Wisdom Lady. Wisdom Lady.
กลับเข้าสู่รายการ Wisdom Lady นะคะ ในช่วงของ Lady Fashion ค่ะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตกันบ้างนะว่าเทรนด์ที่กำลังมา
ค่ะ ว่า อืม
เราต้องทำตัวแบบล้ำยุคนะคะ
ค่ะ
รู้เรื่องไปหมดเลยนะ แล้วก็เลือกว่าอันไหนเหมาะกับเรา เรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้แบบเออเห็นคนอื่นใส่ก็จะได้ เอ้ย ฉันรู้จักนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรนะคะ
เออ
สำหรับนะคะ ไอเทมที่จะมาแน่ๆ มีด้วยกัน สาม อย่าง
ค่ะ
ในช่วงนี้อย่างแรกนะคะ เขาเรียกว่า bomber jacket
มันคือ
แจ็คเก็ตลูกระเบิด
มันคือแจ็คเก็ตนั่นแหละ
แจ็คเก็ตมือระเบิด
เดี๋ยวจริงๆ
บอม
เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า flight jacket นะคะ
อะไร
แจ็คเก็ตบินได้อีก
ที่ไม่ใช
<chuckles>
่
<laughs>
ที่เรียกว่า flight jacket เนี่ยจริงๆ แล้วก็คือมันเป็นออกแบบมาให้สำหรับนักบินแต่แรก
ค่ะ
อ๋อ
เลยนะจริงๆ
อ๋อ
ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงครูสอนพละที่โรงเรียนเรา คือใส่เสื้อวอร์มที่มันจะเป็นจ้ำตรงเอวแล้วก็จ้ำตรงแขนเสื้อ
เออ อ๋อ เออนั่นเหรอ
ค่ะ
นึกนึกง่ายขึ้นมา
เรียกว่า flight jacket
เออสำหรับนักบิน
โถมีมาตั้งนานแล้วนะ <chuckles>
แต่มันมาฮิตตอนนี้นะคะ
<laughs>
อ๋อ
แต่ว่า
สมัยครูพละเลยเนาะ
ครูพละย้อนไปอาจจะพอนึกภาพออกบ้างแล้วกันนะ
เออ
แต่จริงๆแล้วมันจะมีดีไซน์เก๋ๆนะ ซึ่งตอนนี้ผู้หญิงหยิบเอามาใช้กัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะคะ คือแรงต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะทันสมัยมากยิ่งขึ้น คือนอกจากว่ามันจะเป็นจีบตรงตรงข้อมือกับตรงเอวจ้ำจ้ำตรงข้อมือกับตรง
ค่ะ
อืม
ตรงข้อมือตกกับเอวแล้วเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีสีสันที่สนุกสนานขึ้น เช่น
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นสีเรียบๆเหมือนเดิม แต่เป็นลายดอกไม้ ลายกราฟิก
อ๋อเริ่มเห็นบางยี่ห้อทำแล้ว
ลายทางลายจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันดูแบบว่าเป็นสีสันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาอ่านแล้วข้างหน้าจะเป็นซิปยาว
อา
เห็นไหมเออ
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าบางทีอ่ะเวลาเราพูดถึงเสื้อนอกหรือแจ็คเก็ตเนี่ย เราจะนึกภาพผู้ประกาศข่าวนั่งอ่านข่าวอ่ะแบบที่เป็นสูทอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะใส่เสื้อนอกแบบนี้คือเป็นแจ็คเก็ตที่มันดูสนุกสนานลำลอง
เป็นสูทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืม ค่ะ
ได้นะ แล้วก็มันก็เรียกว่ามันทำให้ดูแบบว่าสมบุกสมบันขึ้น
เออ
ในกรณีที่คุณต้องการจะแบบขึ้นรถไฟฟ้าบ้าง บี ที เอส บ้างนะคะ
อืม
สลัดจากรถเบนซ์มาขึ้นรถไฟฟ้าบ้าง บางทีจะแบบเออแต่งตัวแบบว่ากรีดกรายเป็นคุณนายตลอดเวลามันก็อาจจะไม่ไหว
<laughs>
ค่ะ
อา
ใช่ไหมคะ ซึ่งกรณีแบบนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เราดูสมบุกสมบันขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ลุคแบบ sport girl
อืม
อ่า sport girl ก็เป็นความน่ารักแล้วก็ดูเด็กด้วย
อืม
แล้วก็อาจจะแต่งตัวให้เก๋กว่านั้นโดยการหาหมวกแก๊ปมาใส่
โอ้โฮทอมบอยอะ
นะคะหรือว่า อ่าแว่นกันแดดซึ่งตอนนี้ก็มีรูปทรงแปลกๆสนุกสนานเยอะแยะมากมาย
กะกัน ค่ะ
มันก็จะไปได้ดีกับ bomber jacket หรือว่า flight jacket อย่างมากเลยอะ
เออ แต่ว่าพี่เคยเห็นแล้วคือตอนหลังๆมาเนี่ย ผ้าจะบางด้วยนะ
ใช
คือไม่ใช่ห่นาให้รู้สึกเหมือนแบบเสื้อหนาวเสื้อคลุมเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือบางทีมันไม่ได้ใส่เพื่อป้องกันความหนาว เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้หนาวอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าบางทีมันก็เป็นแฟชั่น
อาเป็นแฟชั่น
หรือว่าบางทีก็ใส่กันความโป๊
อืม
อืมใช่
บ้าง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ ทำกิจกรรมได้เยอะขึ้น เช่นจะเข้าวัด ก็ยังดีกว่าที่เราใส่เสื้อสายเดี่ยว
<chuckles>
อ๋อ
คอถ่วง
เออ
โป๊ะๆเวลาก้ม อันนี้ก็ใส่ให้มันดูแบบว่าทะมัดทะแมง
ค่ะ
ก็ดูเป็น accessory ติดรถก็ดีนะคะอย่างเช่น
ขึ้น ใช
อืม
ที่พี่แนท่ว่าถ้าไปเข้าวัดหรือไปสถานที่ที่ต้องแต่งตัวมิดชิด แต่ว่าเราจะก็ต้องไปต่อ
นิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดจะใส่มิดชิดมาตั้งแต่อยู่ที่บ้าน
อืม
ก็อึดอัดไงรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ใช่ตัวเราอะไรแบบนี้
อึดอัดน่ะ หยิบแจ็คเก็ตมือระเบิดขึ้นมาใส่เลย แล้วก็ทำธุระได้
<laughs>
เสร็จแล้วก็ถอด
นะคะ ว่าบางทีก็จะมีแบบที่เป็นปักล่งปักเลื่อมอะไรให้มันดู
ค่ะ
อืม
เป็นสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างที่พี่อ๋อยบอกบางทีมันก็
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าบางๆใส่แล้วไม่ได้ร้อนไม่ได้อึดอัดอะไรนะคะ
ใช่
กันแดด
เออ
กันแดด เออ ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
อันต่อมานะคะ ก็อย่างที่เราก็มากันพร้อม
คือ
รอ
คือเรื่องของสีสันค่ะ
รออยู่ <chuckles>
สีสันนะคะที่คาดว่ามาแรงแน่นอนนะคะ ใน เอ่อ บนแคทวอล์กปีนี้ยกให้กับสีม่วงกล้วยไม้นะคะ เอ่อ มันก็จะเป็นสีตั้งแต่โทนม่วง อ่ะม่วงอย่างนี้ก็เหมือน
ค่ะ
เหมือนดอกกล้วยไม้แบบแคทลียา ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นแดงอมม่วงนะคะก็อย่างที่แนทติดหัวอยู่
อืม
อืม
นะคะ
อืม
หรือว่าเป็นโทนสีชมพู
อืม
คือมันจะเป็นชมพูอมม่วงๆไปจนถึงโทนม่วงแบบนี้เลย
อืมวันนี้เรามาตามธีม
อืม มาครบทุกสีของดอก
อ่
เฉพาะเก้าอี้ราย
กล้วยไม้
า
การเรานี่ก็ in trend
เออ
ก็ใกล้เคียง
แล้ว
เก้าอี้ก็ใช่แล้ว
อย่างอันนี้ถ้าเป็นม่วงอย่างนี้อาจจะนึกถึงการบินไทย
อ่า
เออสัญลักษณ์ของการบินไทย
เออ ไทยพาณิชย์ก็ได้
รักคุณผู้ชมเท่าฟ้าเลยค่ะ
<chuckles>
อ่า นะ ก็ ก็เรียกว่าอยู่ในโทน โทนกล้วยไม้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วดอกกล้วยไม้เนี่ยมันก็มีหลายโทน
ค่ะ
เข้มอ่อนกันไป
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ดูสวยงามดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ สีม่วงเนี่ยจะทำให้เราดูมั่นอกมั่นใจ แล้วก็อย่างที่น้องหยกนะ รู้สึกก็คือสีม่วงมันทำให้เรารู้สึกว่าลึกลับ
ค่ะ
นี่มันดูเซ็กซี่นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยการใส่สีม่วงเทรนด์ใหม่ๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็มีติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกัน ในวันที่เราอยากจะดูเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่
อืม
ซึ่งที่พูดมาว่าสีม่วงดอกกล้วยไม้เนี่ยมันจะมาในปีนี้เนี่ยไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ ไม่ได้พูดมั่วๆ แต่มันมีการวิจัยออกมานะคะ
<chuckles>
โดยบริษัท X-Rite หรือว่าบริษัทที่ผลิตแพนโทน เอ่อ ที่เรียกว่าเขาจะกำหนดแถบสีแล้วก็รหัสที่ใช้เป็นมาตรฐานในวงการออกแบบออกมา
ของปี
อืม
นั่นเองของปีนั้นๆ
นั้นๆ
แล้วก็บอกมาว่าสีของปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ เนี่ยแหละ ก็ออกมาเป็นทางการเลยว่ามันก็คือสีม่วงกล้วยไม้
สีม่วง อื
In
ม
รู้สึกว่าแต่งมาถูกแล้ว
trend <chuckles> In trend
แสดงว่าถ้ายังไม่มีติดตู้เนี่ยก็มีไว้จะได้ล้ำเทรนด์ดูสิ
แต่งล้ำก่อนใคร อ่าเห็นไหม
แม้แต่เคสโทรศัพท์มือถือนะคะ
นี่นะคะ อันนี้
<laughs>
ก็เป็นสีม่วง
เป็นม่วงเข้ม อันนี้ของน่าจะเป็นม่วงอมชมพูนิดนึงนะเป็นกล้วยไม้อ่อน
อันนี้
มี
นิดนึง
บอกไม่ถูกเลย
แหวนด้วย
เพราะว่าเป็นแต่ accessory อย่างเดียว
อ่า โทนชมพูนะคะ
โทนชมพูอ่ะ
นะคะ ซึ่ง นี่
ภูมิใจนำเสนอไง
ล้ำไงล้ำ
นานๆจะล้ำนานๆจะล้ำ
นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดนะคะ เจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันเองนะคะ
ค่ะ
ก็ปกติจะใส่เดรสสีเขียวมาปีนี้นะก็เรียกว่าหันมาใส่สีม่วงเรียก
ค่ะ อืม
อืม
กระแสกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าขนาดนะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่เอ่อเรียกว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
ก็หันมาใส่สีม่วง เราก็ยิ่งอยากจะใส่สีม่วงกันเข้าไปใหญ่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ยังไปถึงนะคะในเรื่องของเทรนด์ความงามด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกว่าปีนี้นะคะ สีเอ่อม่วงเนี่ยมันเป็นการผสมระหว่างโทนร้อนโทนเย็นนะคะ รวมไปถึงสีทาเล็บ
ค่ะ
สีม่วงก็จะมาอะลิปสติกวันนี้เอามาโชว์
อืม
คือที่เอามาโชว์เพราะว่าเราจะบอกว่าเรามีแล้ว
เออ โอ้โฮ
โอ้โฮแค่แค่ปลอกลิปสติก
นะคะ อ่า นี่อันนี้ก็เป็นอ่าฝากถือด้วย อันนี้ก็จะเป็นม่วงที่เข้มกว่าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นม่วงที่เข้มมากเอาฝากถือด้วย
โอ้โฮนี่สีเหมือนผ้าพันคอหยกเลย
นะคะ
เอาอันนั้นมาให้หนูถือ <laughs>
<laughs> อันนี้นะคะม่วงเข้มมากนะคะ แล้วก็อันนี้ม่วงแบบอ่อนมากอ่ะ
นี่แหละ อันเนี้ยที่นัททาที่ริมฝีปากเนี่ย พี่เดาว่าเป็นสองสีเนี้ยผสมกัน
นะคะก็ อาจจะผสมผสมกันนะคะ ก็เนี่ยแหละเห็นไหมว่ามาจริงๆม่วงเข้ม
อันนี้ม่วงแบบพลัม ม่วงเข้ม
อ่าใช่ม่วงพลัมอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
อืม
โอ้สีเดียวกันเลยเป๊ะ
เออใช่สีเดียวกันเลย
ใช่
เลยอะ
เห็นไหมแปลว่ามาจริงๆนะคะ
<laughs>
ดังนั้นก็ยังไม่มีละสิ
อื
ให้ยืมก่อนได้
เออ
ม
ตัดแบ่งไงตัดแบ่งเหมือนที่บอกในครับที่เทปที่แล้ว
<laughs> นะคะตัด ตัดแบ่งกัน
<laughs> ตัดแบ่งใช่
<laughs> เพื่อความประหยัดนะคะ ก็นี่แหละค่ะ คือในแวดวงของความงามนะคะ การแต่งหน้าก็สีม่วงมา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแต่งม่วงข้างหน้าก็อาจจะไม่ไหวไง
ไม่ไหวนะ
ค่ะ
พี่ว่าเหมือนโดนต่อยอ่ะ
ถ้าเป็นแค่ แค่อายแชโดว์สีม่วงหรือแค่ลิปสติกสีม่วงอย่างเดียวเนี่ยกำลังพอเหมาะนะคะ
อ่า
และยังรวมไปถึงการตกแต่งบ้านด้วย เขาก็บอกว่าปีนี้สีม่วงสีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหรือว่า
อืม
accessory ต่างๆ อาจจะเป็นนาฬิกงนาฬิกาประดับฝาบ้านเนี่ยก็เรียกว่าโทนสีม่วงก็จะ
ค่ะ
อืม
มา
งั้นวันนี้หนูล้ำจริง
อืม
ๆ ห้องนอนหนูก็ม่วง
ล้ำมาก นะคะ หรือลองนึกอย่างงานแต่งงาน
<laughs>
งานแต่งงานเนี่ยเขาก็จะใช้สีม่วงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นแบบเออเก้าองเก้าอี้ผ้าปูโต๊ะ
อ๋อสีแบบม่วงโทนสีปากพี่แนท
โทนดอกดอกไม้ดอกกล้วยไม้เนี่ยแหละค่ะซึ่งถ้า
อา
อืม
เป็นแต่ก่อนจะเป็นม่วงลาเวนเดอร์
อ
ค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าจะเป็นม่วงกล้วยไม้
ืม
คือสีมันจะออกแบบจัดจ้านขึ้นนิดนึง
อืม ค่ะ
Radiant Orchid
ถูกต้องแล้วนะคะ
อืม
อันที่สามค่ะที่เรียกว่ามาแน่ๆ คือกางเกงขากว้าง
โอ้โห
กว้าง
อืม
กลับมาอีกแล้วเหรอ
เหมือนสมัยเราเราเป็นวัยรุ่นน่ะ
เคยฮิตสมัยแบบ
แล้วมันจะมีกางเกงขากระดิ่งหรือขาระฆังอะไรอย่างเงี้ย
ขาใหญ่ๆเออเออ อ๋อ ขาม้าขากระดิ่ง
ใช่ไหมนึกออกมา ขาระฆังด้วยระฆัง
อืม
ขาละ
จะใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นสมัยนั้นยังใส่เป็นยีน
<chuckles>
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยจะกลับมาแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ยีนนะคะมันเป็นกางเกงผ้าอะไรแบบเนี้ยที่ก็เรียกว่ามีหลายแบรนด์แล้วไม่ว่าจะเป็นวาเลนติโนก็ดีชาแนลก็ดีมอสกิโนก็มีก็
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ามีให้เห็นแล้วนะคะ ซึ่งใส่แล้วมันจะทำให้เราดูตัวสูง
แสดงว่าเอวสูง
ยาว เอวสูงเอวสูง
อืม
มันทำให้ดูแบบว่าเออดูสูงเพรียวด้วยใครที่เป็นนางแบบหุ่นสูงอยู่แล้ว ก็ได้เปรียบมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงตัวค่อนข้างเออค่อนข้างตัว
เล็กค่ะ
ตี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็เอามาฝากกันนะคะ
อืม
ถ้าใส่คู่กับเสื้อครอปเสื้อสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะยิ่งดูเพรียวบาง
เท่าที่ฟังเทรนด์แฟชั่นของพี่แนทที่พูดมาหลาย
อา
ๆ เทปนะคะคุณผู้ชม
หยกมีหมดแล้ว
รวบๆไม่ไม่รวบๆได้ว่าเทรนด์ปีนี้มาแบบเยอะ ๆจัดๆ
ใช
ห่นัก ๆ อลังอลัง ม่วง กางเกงขาบาน
อืม
ขากระดิ่งกระโปรงทรงระฆัง
เสื้อครอปอย่างนี้ค่ะ
เสื้อสีเมทัลลิก
โอ้โฮ
อ่าอะไรพวกนี้คือมา
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเริ่มอยู่ในสังคมไม่ได้แล้ว
ปีนี้มาจัดหนัก
<laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแฟชั่นมันคือ
เพราะว่า เพราะว่าไม่มีเลย
มันคือเรื่องของความสนุกคือมาแล้วไปมาแล้วไป
อา มาแล้วไป
ค่ะ
ไม่ได้คงอยู่ตลอดกาล
ปีนี้ต้องร้อนแรงแน่เลยแฟชั่น
นะคะแต่ก็ใส่ให้มันสนุกสนุกแล้วก็รู้สึกเหมาะกับตัวเอง
เออ
ถ้ารู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอันนี้มันไม่เหมาะกับรูปร่างเราเลย หรือสีนี้เราใส่แล้วเราเราดูไม่ไปด้วยมันดำเกินไป
อืม <chuckles>
อย่าฝืนกับเทรนด์
สำหรับเรา ก็อย่าฝืนค่ะเทรนด์มัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแค่ความสนุกของฤดูกาลเท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
เออ
ผู้หญิงจะสวยได้ต้องอยู่ในชุดและเสื้อผ้าที่คุณรู้สึกมั่นใจ
ใช่
คุณถึงจะสามารถเปล่งประกายออร่าออกมาได้นั่นเองค่ะ
ที่สุดเลย
เออนะ ก็เป็น เป็นทำให้หลายคนมีความหวังที่นั่งชมอยู่ทางบ้านนะ เผื่อว่าแบบ เฮ้ย ขากระดิ่งเหรอ ขาระฆังเหรอ ใส่ไม่ได้พอเจอคำกำลังใจจากแนทไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วมั่นใจ อันเนี้ยของจริง
ใส่แล้วยืดอกเดิน
อืม
ใช่
อย่าแบบพอหออย่างนั้นก็ใส่อะไรที่มั่นใจดีกว่า
เออ
ใช่ค่ะอืม
ค่ะนะคะเอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับเหมือนเดิมนะคะ ที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับ Wisdom Lady นะคะ กลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 Wisdom Lady.